เอาละครับก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะวันนี้ผมว่าจริงๆหลายๆคลิปเรื่องพรมากิเนี่ยผมว่าอาจจะมีคนทำไปแล้วเนาะแต่อันนี้ผมอยากจะมาทำอีกรอบนึงฮะที่ผมเองก็ทำไปแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือผมคิดว่ามากินะเป็นตัวที่ รูปแบบการเล่นแม่งเยอะมากแต่มาดูมากิผมเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ตานะตอนนี้พรสวรรค์ผมอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้คือผมจะมาบอกวิธีเลยว่าเราควรอัพพรยังไงของมากิให้แบบประหยัดที่สุดแล้วแบบเล่นได้ ดีที่สุดอะเอางี้ดีกว่า เพราะว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีบางท่าเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเอออาจจะยังไม่ต้องอัพก่อนไม่ต้องนู่นนี่นั่นก่อนอะไรเงี้ยอาจจะมีแล้วท่า steal ผมก็ยังไม่ได้ลองอัพเพราะผมเอาไปลองอัพท่าบล็อกอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า เป็นส่วนตัวผมนะผมว่าท่า steal มัน ใช้งานได้ได้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวก่อนไปพรนะเดี๋ยวไปดู rune กัน rune ดูในนั้นก็ได้นี่นะง่ายกว่าด้วย rune มากิมีเซตเดียวครับผม ผมแนะนำก็คือต้องเล่นอันนี้นะ rune ล่างก็แล้วแต่กันไปแต่ rune กลางผมแนะนำต้องเล่นพลังงานเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีพลังงานเริ่มต้นเนี่ย turn แรกคุณ turn แรกคุณไม่มี ulti อะ ยังไงก็โอกาสโดนตบมันก็เยอะอะครับหรือจะไปปล่อย hook ก็โอกาสเสีย rebound อีกเนาะหรือแบบ ถ้าเล่นไม่มี ulti เลย turn แรกบางทีทรงมันชัดอะเฮ้ยไม่มี ulti นี่หว่าเขาก็รอตบเขาก็รอตบ hook รอตบในอะไรเงี้ยก็จะเสียเปรียบดังนั้นผมแนะนำนะ rune ฟ้าเนี่ยเซตนี้แหละที่เหลือก็แล้วแต่คุณเลยจะเป็นบล็อกหรือจะเป็น steal ส่วน rune ใหญ่ก็ผมใส่ประมาณนี้แล้วกันผมเอาเป็น swingman กับ ตบแล้วก็ขอเสียงเชียร์มาดูเรื่องพรสวรรค์กัน เลยดีกว่าครับ ก็เอาเริ่มที่พร อ่า ultimate นะ ถ้าเอาถึงแค่จำเป็นที่จะเล่นได้นะครับ ผมขอดูก่อน นี่ครับพรนี้ ที่จำเป็นที่จะเล่นได้ แบบอ่อนสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมแนะนำนะ ให้ ให้ถึงพรนี้ครับ คือพรที่เราใช้ท่า King Offensive เนี่ยแล้วเราจะส่งได้เลยคือมีเลสามส่งนั่นเองเนาะส่วนถ้าเกิดใครยังไม่เยอะพรป้องกันยังไม่ต้องอัพก็ได้ตั้งแต่อันนี้ไปเนาะยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแบบมีพอแล้วค่อยมาอัพซึ่งถ้าสมมติเออมีอยากจะเน้นเกมบุกผมแนะนำให้อัพถึงถึงท่านี้ อย่างน้อยมันเราได้ใช้เลสามส่งแล้วคือบางทีเลสามเนี่ยบางคนเขา automatic ว่าเขารอตกสามเนี่ยเราก็ส่งมันก็กลายเป็นได้แต้มเนาะ อ่ะอันนี้ผมว่าควรอัพนะแล้วก็ท่าแรก ท่าแรกเนี่ยเป็น ท่าที่ค่อนข้างจะเปลืองมากๆถ้า ใครมีงบผมแนะนำให้อัพถึงท่านี้ ซึ่งถ้าสมมติเอ้ยไม่มีงบจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ อัพแค่นี้ก็ได้นี่อัพแค่นี้เพราะว่าอัพอันนี้มันก็เป็นแค่ hook ถูกไหม แล้วอันเนี้ยมันก็ hook กลับซึ่ง ก็ไม่ดีอยู่ดีถ้าเกิดจะไม่อัพส่วนมากที่เขาอัพกันอ่ะเขาอัพเอาอันนี้กัน นี่อัพสองจังหวะนี้กัน คือถ้างบน้อย ผมว่าอัพแค่นี้พอ แค่อันแรกเลยก็ได้ให้มีเลสองทีเงี้ยแล้วเข้าไปเลคือท่าเนี้ยคือมันเอาไว้เหมือนให้เล่นให้แบบจังหวะมันเปลี่ยนเฉยๆแต่ถ้าเกิดน้อยจริงๆยังไม่ต้องอัพครับเฮ้ยแต่จังหวะเปลี่ยนแล้วทำไมยังต้องอัพดูกว่าจะผ่านมาถ้าคุณอัพแค่เนี้ยคุณประหยัด เนี่ยมี diff สองอ่ะดีหน่อยอาจจะมีท่าปล่อยแต่ถ้าสมมติไม่สุดอ่ะผมว่ามากิมันไม่ได้เน้นปล่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องอัพครับแต่ถ้าอัพจริงๆให้สุดนะอัพท่านี้ ท่านี้ ส่วนท่าเนี้ย ถ้าเกิดมีงบอัพได้ถ้าไม่มีผ่านไปก่อนครับคือถ้ามันแค่เปลี่ยนจังหวะตบเฉยๆแล้วก็เปลี่ยน position ของคนตบเท่านั้นเองหรือว่าเอาไว้เล่นเซอร์ไพรส์อย่างเกมนึงผมได้ลูกลูกเดียวเองนะท่านี้ ส่วนมากลูกอื่นจะโดนตบแล้วก็ท่า hook ท่า hook เนี่ย ถ้าสมมุตินะครับไม่มีงบอัพเลย ไม่ต้องอัพครับแต่ถ้ามีงบอัพ ให้อัพถึงท่านี้มันจะเพิ่มตัวช่วยในในการปล่อยบอลเราครับอันนี้ก็คือ diff ทีนึงแล้วก็ hook ใช่ไหมก็เพิ่มตัวช่วยไปแล้วอันนี้ก็คือ รับบอลแล้วก็ hook เพิ่มตัวช่วยในการปล่อยบอลในกรณีที่เรา ulti หมดหรือแบบตันจริงๆก็ช่วยได้ส่วนอันนี้ผมมองว่าถ้ามี ก็อัพได้แต่ถ้าไม่มีก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นครับท่านี้ ท่า steal เดี๋ยวท่า steal มาพูดไว้ที่หลังสุดดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนอาจจะต้องเลือกระหว่าง steal กับบล็อก ท่านี้คือท่าเลอันนี้คือต้องอัพเต็มเลยอันนี้คือหลายๆคนเฮ้ยอันนี้มันจะโดดหนึ่งใช่ไหมเนี่ยมันจะโดดสอง จังหวะมันจะต่างกันนิดนึงแล้วก็อันนี้คือถึงบอกครับอันนี้คือสาม แล้วถึงบอกว่าเออถ้าเกิดเราอัพท่านี้แล้วอ่ะควรถึงควรอัพส่งเนาะ เพราะว่าส่งเนี่ยมันจะถึงดึงเนี่ยรู้ดีสามปุ๊บคนเขาก็มาตบแล้วละแล้วเราก็ส่งได้อันนี้คือท่าเลเนี่ยที่ผมอยากให้อัพก่อนนะเพราะมันใช้แค่สามอันเองเห็นปะน่าจะแปดนะ แต่ขึ้นดูมาดูท่าแรกดิกว่าจะได้ท่าที่แบบได้ใช้บ่อยๆจริงๆอ่ะ แม่งมาเกือบสุดท้ายเลยเนี่ย เกือบสุดท้ายเลย ดังนั้นถ้าเกิดให้ความสำคัญนะครับท่านี้ก่อนเลยให้เต็ม ulti แล้วก็ท่านี้ให้เต็ม จะช่วยได้ดีมากเลยครับอ่ะและอีกหนึ่งอย่าง การถ้าเกิดสมมติเอาคุณอัพท่าพวกนี้จำเป็นครบแล้วนะ อันนี้คุณลองไปชั่งใจเอานะส่วนตัวผมมาท่าเนี้ยถ้าอยากอัพแถวนี้ recheck กันอีกทีหนึ่งถึงแค่นี้ ถ้าเกิดไม่อัพยังอัพไม่พอถึงแค่นี้นะครับไปอันแรกก่อนเพื่อให้มี diff diff สองที แล้วก็ มาเอาท่าเลก่อนเพราะ ทุกจังหวะที่มากิได้นะครับมันสามารถเลได้หมดเลย รวมถึงอันนี้ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ได้ ก็คือเลได้เหมือนกัน อ่ะแล้วก็อัพท่าท่าเลให้ครบ แล้วก็ ulti ให้ครบถึงอันนี้ ถึงส่ง เนี่ยอันนี้คือพอเล่นได้ละไม่เยอะมากผมว่าบัตรน่าจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาให้ advance ด้วยก็ต้องอัพไปท่าแรกให้เต็มอ่าสมมติเอ้ยถ้าอัพอันนี้มาแล้วเนี่ย อัพท่า ป้องกันของมากิมาแล้วมาดูคุณสมบัติของท่าป้องกันคืออัพไปปุ๊บมันได้ duration time เพิ่มขึ้นมันน่าจะประมาณสี่วิมั้งอ่ะเป็นหกวิ แล้วก็ได้เนี่ยทำให้ล้มยากขึ้นอ่าทีนี้เราต้องเลือกแล้วมันจะมีสามอันครับมีตัดบอล มีบล็อก แล้วก็มี steal อ่ะก่อนอื่นเลยถ้า จะอัพตัดบอล ถ้าอัพแค่เนี้ยอย่าอัพ ผมพูดเลย เพราะว่าผมเคยอัพแค่นี้มาแล้วลองใช้มาคือมันตัดได้จริงครับแต่ว่าตัดไปบางทีเราเก็บไม่ได้ครับแล้วเราเสีย ulti มันไม่คุ้มหรือบางทีเนี่ยมันเหมือนควรจะตัดได้แต่มันก็ตัดไม่ได้ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเหมือนว่าอันเนี้ยพอใช้แล้วผมรู้สึกว่าผมเวลาโดนคนอื่นตัดผมรู้สึกว่าอันเนี้ย อืม radius หรือความกว้างของการตัดอ่ะมันเยอะกว่าอันนี้จากความรู้สึกผมนะถ้าจะอัพท่าตัดบอลคุณห้ามอัพท่าเดียวคุณต้องอัพ สองอันเลย เนี่ยมันบวกหนึ่งก็จริงแต่ดูเหมือนแบบมันใกล้ๆอ่ะโอเคถ้าบล็อก กับ steal คือถ้าบล็อกเนี่ยที่ผมอัพเนี่ยเพราะว่าผมอะทุนเดิมอะผมมาอัพ บล็อกสองอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามากิแม่งบล็อกกากมากอันนี้ผมพูดจริงนะรู้สึกว่าตัวมันบล็อกอ่อนนะไม่ใส่ซ้ำผมก็เลยลองมาใช้ท่าบล็อก แต่ท่าบล็อกเนี่ยข้อเสียคืออะไร ข้อเสียของท่าบล็อกคือถ้าเพื่อนโดดด้วยอะครับมันจะบล็อก แล้วมันจะส่งบอลให้เพื่อน แล้วก็ตกพื้นรู้สึกอ่านึกภาพออกเหมือนโอสมิจุนไหมครับที่บล็อก ถ้าบล็อกพาสติดอะแต่ว่า เพื่อนไม่อยู่ในตำแหน่งที่รับบอลได้เงี้ยบอลมันก็ตกพื้นใช่ไหมอันนี้ก็ feel เหมือนกันแต่คือมากิมันจะโยนบอลไปหาเพื่อนซึ่งถ้าบล็อกเนี้ยก็คืออันนี้มีข้อเสียแล้วผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้บ่อยด้วยเพราะสมัยนี้ส่วนมากก็เป็นแต่ตัวหลอกใจนะบางทีเราจะกดบล็อกรอเนี้ยมันก็ต้องอ่านเกมนิดนึงหรือเอาไว้บล็อก ulti ซึ่งถ้าเล่นใน rank เกมผมเชื่อว่าบล็อก ulti เพื่อนโดดสามคน แน่ๆอ่าอันนี้คือดูนะส่งให้เพื่อนแล้วมีความแม่นไม่มีไม่มีเอ่อ เปอร์เซ็นต์บล็อกเพิ่มแต่ผมรู้สึกว่าผมลองใช้แล้วมันดูดเพิ่มบอลมันดูดแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้บ่อยผมอัพมาเนี่ยผมใช้ประมาณรู้สึกติดมาห้าครั้งและห้าครั้งเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้บอลกี่ครั้งด้วยซ้ำเพราะว่า ส่วนมากที่บล็อกได้เป็นบล็อกลูก ulti แล้วลูก ulti ที่บล็อกได้เพื่อนกระโดดหมดเลยสองคนสุดท้ายบอลก็ตกพื้นอยู่ดี ส่วนท่า steal ที่ผมไม่ได้อัพเพราะว่าเนี่ยมันต้องมีทางผ่านอันนี้ด้วยหนึ่งอันเราอย่างที่เรารู้กันนะ steal เนี่ย มันไม่ติดมือของมากิถ้าเกิดคุณไม่ใช้ท่านี้ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยดีกว่าบล็อกนะส่วนตัวผมนะแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยไหนๆอัพไปแล้วเนี่ยก็อัพไปได้เลยเอาบล็อกไปได้เลยแต่ถ้าสมมติเฮ้ย อยากลองท่า steal พี่ว่าท่าไหน steal ไหนดีกว่าผมว่าท่าเนี้ยดีกว่าท่าบล็อก โดยที่ว่าท่าเนี้ยมันมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าพอเราดัก stun ปุ๊บอะเรากดปุ๊บโอกาสติดเยอะครับ นี่ เนี่ย โอกาส steal สำเร็จ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดแบบ เหมือนเรา ชนได้อะเงยยิง steal สิติดเสร็จอีกแล้วถ้าเกิดใครดูแข่ง มีเกมหนึ่งมั้งซิกแซกที่ดัก stun ได้แล้วก็ชนกดท่านี้คือ reflex ไวมากแล้วก็ติดเลยซึ่งท่านี้มันไม่ได้กดอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะคุณถือบอลเพื่อนคู่ต่อสู้ถือบอลนานๆแล้วคุณกดท่าเนี้ย มันพุ่งไป steal ได้ด้วยนะครับซึ่งผมบอกเลยมองว่าท่านี้มันมีประโยชน์กว่าและใช้พรน้อยกว่าด้วยใช้ใช้บัตรน้อยกว่าด้วยใช้แค่หกใบเองเนี้ยแปดกับสิบหกเนี่ยเป็นแปดกับหกเนี่ยเป็นสิบสี่เองแต่อันเนี้ยถ้าบอกอันเนี้ยใช้แปดนะก็ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ก็ไปลองไปเลือกเอาแล้วกัน ส่วนอันนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเลยครับเพราะว่าบวกมาอีกสองถ้าใครเล่นมากิจะรู้ว่า ulti อีกอันนึงของมากิเนี่ยมันขึ้นยากมากๆเลยถ้าไม่ได้ใส่ rune เร่ง ulti แล้วผมไม่มีด้วยเพราะว่าผมคิดว่าหลักๆของมากิมันคือการ pass นะก็เลยคิดว่า rune เนี้ยไม่จำเป็น เนี่ย มันเหมือนจำเป็นต้องได้ assist อย่างเดียวถ้าเราไม่ได้ assist มันไม่ช่วยอะไรเลย เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันจะให้ไปบอกว่าท่าไหนมันแบบควรอัพเป๊ะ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 เลยอันนี้ผมก็มาบอกจากกันจากมุมที่ผมเล่นมาประมาณร้อยเกม แล้วก็รู้สึกว่าตัวมันเล่นมันครับคือตัวมันไม่ไม่ค่อยตันเลยถ้ามี ulti ถ้าแบบบริหารเกจ ulti ดีๆเนาะก็ลองไปตัดสินใจกันดูครับว่าจะอัพท่าไหนสำหรับคนงบน้อย ก็ลองดูครับผมยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย